คลิปก่อนอาจารย์พูดเรื่องทำยังไงให้ได้โสดาบัน ผู้ที่ใฝ่ธรรมปรารถนามรรคผลนิพพานเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าขวนขวายเถอะค่ะ เพราะการที่เราได้ความเป็นมนุษย์เนี่ย มันคือโอกาส ในการบำเพ็ญให้ได้หลุดพ้น จะได้ต่อบุญต่อบารมีได้ การพูดทางออนไลน์เพียง 3 นาทีเนี่ย จะไม่สามารถพูดรายละเอียดที่ลึกซึ้งได้ และการเข้าถึงธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิบัติให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจ คือต้องชำระกิเลสออก ปัญญาเนี่ยมี 3 ขั้นนะคะ มีปัญญาสมอง ปัญญาจากการพิจารณา และปัญญาจากการปฏิบัติ หรือที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา วันนี้เรามาต่อกันเลยว่าทำไมคนถึงอยากได้โสดาบัน ที่อยากได้ก็เพราะว่า 1. เมื่อตายจากภพมนุษย์ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีโอกาสได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานแน่นอน 2. เมื่อตายแล้วจะไม่ต้องตกอบายภูมิ อบายภูมิเนี่ยเป็นชั้นพลังงานที่ละเอียดมากจนเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์จับไม่ได้ เราจึงเรียกว่าเป็นมิติทิพย์ ซึ่งจะเข้าถึงมิตินี้ได้ก็ต่อเมื่อมีกำลังฌานและวิปัสสนาญาณเท่านั้น คนที่ไม่มีกำลังเหล่านี้ก็มักจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีจริง แต่จริงๆแล้วมีจริงนะคะ อาจารย์ยืนยันเลย อบายภูมิเนี่ยเป็นภูมิแห่งการลงโทษผู้ที่ทำบาปมาก ผู้ที่จิตอกุศลทำบาปกรรมเอาไว้มากเนี่ยกระแสจิตก็จะหนัก พอตายแล้วเนี่ยพลังงานที่หนักก็จะถูกดูดลงสู่เบื้องล่าง ซึ่งภาษาธรรมเราเรียกว่าถูกดึงดูดด้วยแรงกรรม อบายภูมินั้นยังแบ่งได้เป็น4ภพภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกระแสบาปและอกุศลที่ฝังอยู่ในจิต ซึ่งในนรกเนี่ยก็ยังแยกออกเป็นหลายขุมนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความหนักความเบาของกรรมที่สัตว์นรกแต่ละตนทำ ยกตัวอย่างกรรมของพระเทวทัตที่พยายามปลงพระชนหรือฆ่าพระพุทธเจ้า เป็นอนันตริยกรรมหรือกรรมหนักมาก พอตายแล้วจิตก็ถูกฉุดให้ดิ่งลงสู่นรกอเวจีเลย ต้องได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส หรือนางจินจามารวิกาก็เช่นกัน นางเนี่ยใส่ร้ายพระองค์ว่าทำให้นางท้อง กรรมก็หนักมากจนดิ่งลงสู่อเวจีมหานรก จากนรกแล้วก็ยังเศษกรรมเนี่ยจะต้องพาไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย ก็ไปไต่ชั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่คือสำหรับผู้ที่ทำบาปไว้มาก แต่ถ้าหากว่าบางคนเนี่ย ทำบาปไว้แต่ยังไม่หนักถึงขนาดลงไปสู่นรกภูมิ ก็จะไปเกิดเป็นเปรต บางคนก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรืออสุรกาย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักกรรมและเจตนาที่ตัวเองทำ เวลาหมดอีกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดเรื่องเปรต แล้วก็เรื่องสัตว์เดรัจฉานนะคะ